ไฟ on ค่ะ ไฟ on daylight ทำงานนะคะ ขอทางค่ะ โอเค ปิดขอทางค่ะ ไฟหรี่ค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vigo นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro Max เจ็ดสิบแปด วัตต์นะคะ พร้อมวงแหวน เจ็ด ดี นะคะ Daylight Audi Run Flat นะคะ หลอด แอล อี ดี ที่ตัดหมอกนะคะ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่ติดเป็นวงแหวน เจ็ด ดี แบบนี้เลยนะคะ ไฟต่ำค่ะ อ่า เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ คัตออฟคมๆนะคะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปิดไฟต่ำหน่อยค่ะ เปิดไฟต่ำค่ะ เปิดปุ๊บสว่างปั๊บนะคะ โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ ขอทางหน่อยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆ เนียนๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ